อย่ารู้ช้าไป ห้องน้ำสะอาด เหมือนใหม่เอี่ยม ด้วยเงินไม่ถึง 10 บาท สูตรลับจากแม่บ้านมืออาชีพ กระเบื้องในห้องครัวและห้องน้ำ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และคราบสกปรกมากมาย ชนิดที่คุณแม่บ้านหลายๆคนยังยอมแพ้ให้ วันนี้เราจะมาสอนเคล็ดลับง่ายๆ ให้คุณจัดการกับคราบบนกระเบื้อง ได้สะอาดหมดจด ชนิดที่ว่าคุณสามีจะต้องอึ้ง วิธีนี้ไม่ต้องจ้างคนมาเปลี่ยนกระเบื้อง หรือลงทุนอะไรมากมาย กระเบื้องที่ดูไม่น่ามอง จะกลับมาดูเหมือนใหม่ได้ภายในวันเดียว 1. เตรียมน้ำดื่มขวด 500 ซีซี 1 ขวด เทน้ำออกมาใส่แก้วไว้ครึ่งหนึ่ง หรือ 250 ซีซี 2. เติมผงสบู่ 1 ฝาลงไปในขวดน้ำ 3. เติมจิ๊กโฉหรือน้ำส้มสายชูลงไป 2 ฝา 4. เติมแอลกอฮอล์ลงไป 3 ฝา 5. สุดท้ายเติมแป้งทำอาหารลงไปครึ่งฝา 6. เขย่าให้ส่วนผสมในขวดละลายน้ำเข้ากัน ก็จะได้น้ำยาทำความสะอาดกระเบื้อง นำน้ำยาทำความสะอาดที่ได้พ่นใส่จุดที่สกปรก แล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดตาม เพียงแค่นี้ก็สามารถขจัดคราบมันและคราบสกปรกออกได้อย่างง่ายดาย น้ำยาที่เหลือก็สามารถนำไปใช้ทำความสะอาดบริเวณอื่นๆในห้องน้ำได้อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไลเกอร์ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ